เรามาดูตารางการผันกริยา sein นะคะ ที่หมายความว่าเป็น อยู่ คือ verb sein หมายความว่าเป็น อยู่ คือ การผัน อย่างเช่น ich bin ich bin ฉันคือ ฉันเป็น ฉันอยู่ Ich bin Honey. Ich bin Honey. ฉันคือ Honey. Ich bin in Hamburg. Ich bin in Hamburg. ฉันอยู่ในแฮมบวร์ก Ich bin Lehrerin. Ich bin Lehrerin. ฉันเป็นครู ต่อมา du นะคะ du bist คุณคือ คุณเป็น คุณอยู่ Du bist Mark. Du bist Mark. คุณคือ Mark. Du bist in Thailand. Du bist in Thailand. คุณอยู่ที่ประเทศไทย กริยาก็จะผันตามสรรพนามที่เราเจอนะ สรรพนามแทนบุคคลหรือแทนสิ่งของ ต่อมา Du bist Lehrer. Du bist Lehrer. คุณคือครูนะคะ คุณเป็นครู ต่อมาเราก็ผันต่อเนื่องไปเลยว่าใช้สรรพนามใด อย่างเช่น er ist sie ist es ist wir sind ihr seid sie sind sie sind นะคะ ถ้าใครจำสรรพนามยังไม่ได้ก็ให้เทียบตารางสรรพนามว่าคำไหนแปลว่าใครนะคะ Er ist Mario. Er ist Mario. เขาผู้ชายคือมาริโอ พูดถึงบุคคลที่สาม Er ist fünfzehn Jahre alt. Er ist fünfzehn Jahre alt. เขาผู้ชายอายุ สิบห้า ปี Er ist im Büro. Er ist im Büro. เขาอยู่ในออฟฟิศนะคะ บุคคลที่สามเอกพจน์นะ ถ้าใช้ ist Sie ist Melli. Sie ist Melli. เขาผู้หญิงคือเมลี่ Sie ist glücklich. Sie ist glücklich. เธอคนนี้นะเขามีความสุข เธอมีความสุขบุคคลที่สาม Sie ist aus Thailand. Sie ist aus Thailand. เธอคนนี้บุคคลที่สามเนี่ยมาจากประเทศไทย การเอ่ยถึงผู้หญิงนะคะ หรือเพศหญิง หนึ่งชิ้นหนึ่งคนบุคคลที่สาม ต่อมา Es ist Montag. Es ist Montag. มันเป็นวันจันทร์ Es ist nicht schlimm. Es ist nicht schlimm. มันไม่สำคัญ ไม่เป็นไรนะคะ Es ist nicht schlimm. ต่อมา Es ist zu spät. Es ist zu spät. มันสายมากเลย สายไปแล้ว Die Tasche ist teuer. Die Tasche ist teuer. กระเป๋าใบนี้แพงหนึ่งใบนะคะ เพราะใช้ ist นะ Die Jacke da. Die ist super. Die Jacke da. Die ist super นะคะ สังเกตว่า die Jacke ก็คือหนึ่งชิ้น die Jacke เป็นเพศหญิง เพราะฉะนั้นเพศหญิงหนึ่งชิ้นก็เป็น die ist super นะคะ มันดีเยี่ยมเลย Jacke ตัวเนี้ยนะ ที่ตั้งอยู่ตรงนั้น มันดีเยี่ยมไปเลย Wir sind Hanni und Mark. Wir sind Hanni und Mark. พวกเราคือ Honey และ Mark เป็นพหูพจน์นะคะ ใช้คำว่า sind. Wir sind in Kiel. Wir sind in Kiel. พวกเราอยู่ที่เมืองคีลนะคะพหูพจน์นะคะ sind. Wir sind zu Hause. Wir sind zu Hause. พวกเราอยู่ที่บ้าน สังเกตว่ากริยาจะผันตามสรรพนามที่เจอนะคะ Wir sind in Thailand geboren. Wir sind in Thailand geboren. พวกเราเกิดที่ประเทศไทย Wir sind in Thailand พวกเราอยู่ที่ประเทศไทย Geboren คือการเกิดขึ้นมานะคะเกิด Ihr seid in Berlin. Ihr seid in Berlin. พวกคุณอยู่ที่เมืองเบอร์ลิน Ihr seid zwanzig Jahre alt. Ihr seid zwanzig Jahre alt. พวกคุณอายุ ยี่สิบ ปี นะคะ พวกคุณที่สนิทกันนะ Ihr seid glücklich. Ihr seid glücklich. พวกคุณมีความสุข อันนี้คือคนที่สนิทกันนะคะ ถ้าใช้ ihr นะ พวกคุณ Ihr seid im Büro. Ihr seid im Büro. พวกคุณอยู่ในออฟฟิศ ต่อมา Sie sind Herr Rehders und Frau Rehders. คุณคือคุณผู้ชาย Rehders และคุณผู้หญิง Rehders นะคะ ถ้ามี Herr กับ Frau เมื่อไหร่คือคนที่ไม่สนิทกัน Sie จะเป็น S ตัวใหญ่ Sie sind in Deutschland. Sie sind in Deutschland. พวกคุณอยู่ในประเทศเยอรมัน Sie sind Frau Rehders. Sie sind Frau Rehders. คุณคือคุณผู้หญิง Rehders นะคะ Sie sind เป็น S ตัวใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ใช้ sind หมดเลย Sie sind verheiratet. Sie sind verheiratet. พวกคุณแต่งงานกันแล้วนะคะ จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์เราต้องดูประโยคอื่นๆด้วย ถ้าเราไปเจอแยกนะ Die Lampen sind neu. โคมไฟเหล่านี้มันใหม่ Sie sind günstig. พวกมันราคาถูก Die Lampen sind neu. โคมไฟเหล่านี้มันใหม่ Sie sind günstig. พวกมันราคาถูก Die Sessel sind teuer. เก้าอี้นวมพวกนี้แพง Und sie sind sehr klein. และพวกมันก็ยังเล็กมาก Die Sessel sind teuer. เก้าอี้นวมพวกนี้แพง Und sie sind sehr klein. และพวกมันอย่างเล็กมาก เห็นไหมคะ ในการพูดถึงพหูพจน์รอบที่สองเราจะใช้ sie sind แทน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรง sie sind ที่เป็นพวกเขาพวกมัน พวกสิ่งของเหล่านั้น สรุปอีกครั้งหนึ่ง Sie อันสุดท้ายจะเป็น S ตัวเล็ก พูดถึงบุคคลที่สามที่เป็นพหูพจน์ Sie ที่เป็น S ตัวใหญ่ ใช้กับคนที่คุยต่อหน้านะคะ ที่คุณไม่สนิทกัน จะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้